เจ้าจมบ้านของพี่อยู่ที่กาฬสินธุ์
หัวเจ็บสิว ส่วนตัวอยู่พินอยู่สมุทรสาคร
พี่มาเจอคนงามคนงามมาเที่ยวดาว
ดา วข้างนอก
อีกเรื่องนะ พี่
คน
งามคนงามมาเที่ยวดาวข้างนอกข้างนอก
ข้างนอก นับว่าเป็นบุญของน้องมาพอที่ที่ทักน้องก่อน
อยากไปอยู่จังที่สมุทรสาคร สาคร
ที่พี่ว่าวอนพูดมากลัวไม่จริง
พี่ทำนาปลูกข้าว
พี่ทำนา
รักน้องสาวแก้มเรือ
น้องเป็นสาวนาเกลือ
หนุ่มนาข้าวไม่ทอดทิ้งถ้าพี่จะไปขอไปขอพ่อจะว่ายังไง
น้องสุดแสนดีใจ ถ้าพี่ไปขอน้องจริง
หนุ่มหนุ่มนาข้าวรับรองไม่ทอดทิ้ง
ๆหนุ่ม
ลงไม่ได้อะ
ถ้ารักน้องจริงอย่าทิ้งสาวนาเกลือ
ขึ้นโลกด้วย
มือใด